สวัสดีครับวันนี้เราพบกับรีวิวของ SPECPHONE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เครื่องตัว HTC Rhyme มานะครับซึ่งเป็น Smartphone ที่สำหรับเน้นตัวสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับการออกแบบอะไรเนี่ยก็จะมีลักษณะในโทนสีที่หวานมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับสำหรับตัวเนี้ย HTC Rhyme เนี่ยมีหน้าจอขนาด 3.7 นิ้วนะครับหน้าจอแบบ Super LCD นะครับตัวด้านบนก็จะมีตัวกล้องหน้าแล้วก็ตัวไฟ LED Notification ตรงนี้นะครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยก็จะมีตัวพอร์ต Micro USB มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแบบปักลงไปนะครับ ตัวด้านบนก็จะมีพอร์ตหูฟังแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะฮะ ครับแล้วก็ตัวข้างหลังก็จะมีกล้องพร้อมกับ LED flash ขนาด 5 ล้านพิกเซล ครับตรงนี้ก็คือจะมีเป็นเอาไว้เข้ากับตัว dock นะครับ ตัว dock ที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเห็น นะครับก็คือแปะเอาไว้ก็จะเป็นสามารถใช้งานเอาไว้ชาร์จได้ คือเป็นแท่น dock เอาไว้ชาร์จนั่นเองนะครับ โดยรวมตัวนี้ก็คือวัสดุก็จะตัวคล้ายๆกับตัวของ Desire S นะครับ นะฮะก็คือตัวทั้งหน้าจอแล้วก็ตัววัสดุเนี่ย ก็คือเหมือนกับถอดแบบมาจาก Desire S อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ตัว HTC Sense ตัวนี้ก็จะมากับตัวเวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชัน3.5 นะครับตัวเท่าที่จับดูเนี่ยตัวนี้ Optimize ได้ดีขึ้นกว่าตัวที่เราเห็นบนตัว Incredible S แล้วก็ตัว HTC Desire S นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม Effect Animation นี่นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับทำให้มันดูแล้วแบบเนียนตามากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือตัว widget ใหม่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ กดเข้ามาเนี่ยสามารถเรียก option เพิ่มได้ อย่างนี้นะครับ สามารถคุมอะไรจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกรูปที่เราถ่ายเอาไว้ดูก่อนหน้านี้ได้ นะครับแล้วก็ตัวเซตใหม่เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน interface ไปเล็กน้อยนะครับก็เห็นว่าตรงนี้จากเดิมที่เป็นเมนูแบบวงกลมตรงนี้ก็คือจะดูออกเป็นเหลี่ยมมากขึ้น นะครับ เอฟเฟกต์อะไรต่างๆพวกนี้ทำได้ถือว่า smooth ดีมากสำหรับตัวที่เป็นตัว Qualcomm 8255 นะครับก็คือเป็นตัวที่อยู่ในระดับกลางแบบ core เดียว สำหรับตอนนี้นะครับ ก็คือสำหรับโดยสรุปนะครับตัว HTC Rhyme เนี่ยก็คือมันเหมือนกับตัว Smartphone สำหรับเน้นแฟชั่นนะครับตัว มีงานประกอบที่ดูดีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่แบบทั่วๆไปไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับสำหรับในราคางบประมาณ 15,900 บาทเนี่ยถ้าเกิดใครที่ เน้นกล้องนะครับก็อาจจะมองตัว HTC เอ้ยไม่ใช่ตัว Sony Ericsson Xperia Arc S ที่เพิ่งออกมาใหม่ได้นะครับหรือว่าในราคาประมาณนี้ก็อาจจะพอซื้อ Dual Core ได้บางตัวอย่างเช่นตัว LG Optimus 2X หรือว่าตัว Samsung Galaxy R ครับแต่สำหรับใครที่อยากเน้นในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ดูสวยงามนะครับแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับก็คือก็ลองตัว HTC Rhyme เนี่ยเอาไว้เป็น choice ได้ตัวหนึ่งครับ